เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ตอนสังคมแบ่งปัน ญาลันนันบารู จากความเดือดร้อนร่วมกับเรื่องยาเสพติด นำมาสู่สังคมแบ่งปันที่เรียกว่า สังคมญาลันนันบารู ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ประชาชนมีความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของยาเสพติดจำนวนมาก แม้ทางราชการจะพยายามให้ความช่วยเหลืออย่างใกล้ชิดมากเพียงใด แต่ก็ยังไม่สามารถลดขนาดของปัญหาให้อยู่ในระดับที่ควบคุมได้ ทั้งนี้เพราะเป็นปัญหาที่ต้องใช้ความใกล้ชิดและต่อเนื่องในระดับพื้นที่ให้ได้รับความร่วมมือจากประชาชนอย่างจริงใจ โครงการญาลันนันบารูจึงได้เกิดขึ้น เพื่อเป็นโครงการที่จะสร้างความร่วมมือร่วมใจของประชาชนให้เกิดเป็นพลังในการแก้ไขปัญหายาเสพติดให้บังเกิดผล ในพื้นที่บ้านเจาะตีเมาะ อำเภอยะหา จังหวัดยะลา ประชาชนได้ร่วมมือกันเป็นพลังที่บริสุทธิ์ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดได้สำเร็จ และผลพลอยได้จากการร่วมมือในการทำงานนั้น ก่อให้เกิดสังคมใหม่ที่มีความอบอุ่นและผาสุกของพี่น้องต่างศาสนาในเรื่องอื่นๆอีกด้วย โดยทั้งพี่น้องไทยพุทธและไทยมุสลิม ร่วมกันน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้เป็นภูมิคุ้มกัน แก้ปัญหาเศรษฐกิจที่เป็นปัจจัยสำคัญในการแพร่ระบาดของยาเสพติดที่ผ่านมา พวกเขารวมตัวกันใช้หลักการความพอเพียงในการดำเนินชีวิต ประกอบอาชีพ เพื่อกิน เพื่อใช้ และการแบ่งปัน และนำไปสู่การทำเพื่อจำหน่ายอย่างเป็นระบบที่ยั่งยืน ชาวบ้านเจาะตีเมาะได้ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักการพึ่งพาตนเอง และพึ่งพากันเอง ร่วมกับการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ในการใช้ทรัพยากรในพื้นที่ให้มีประโยชน์คุ้มค่าที่สุด ปัจจุบัน บ้านเจาะตีเมาะมีผู้นำญาลันนันบารู จัดตั้งกลุ่มอาชีพเป็นวิสาหกิจชุมชนที่เข้มแข็ง พี่น้องไทยพุทธเป็นประธานกลุ่ม แบ่งปันงานอาชีพให้กับพี่น้องไทยมุสลิม นำความคิดริเริ่มในการแปรรูปสินค้าเกษตร หลากหลายรูปแบบ เช่น ผลิตภัณฑ์จากกล้วยน้ำว้า ซึ่งมีตลาดขยายออกไปในพื้นที่ต่างๆจำนวนมาก จนขาดปัจจัยการผลิต จำเป็นต้องพึ่งพาผลผลิตจากเพื่อนบ้าน สมาชิกที่มีการปลูกกล้วยน้ำว้ากันเพียงบ้านละไม่กี่ต้น ก็สามารถมีรายได้จากการร่วมกันขายไปที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชน การรวมกลุ่มแบบสังคมแบ่งปัน จึงได้ช่วยให้เกิดการพึ่งพากันและกันอย่างลงตัว ทำให้ทุกคนมีรายได้ และเมื่อเศรษฐกิจดีขึ้น ปัญหาที่จะเป็นปัจจัยทำให้เกิดการใช้ยาเสพติดก็หมดไปด้วย ทำให้เกิดสังคมของชุมชนเข้มแข็ง สังคมพหุวัฒนธรรม สังคมต่างศาสนา เกิดสังคมที่อบอุ่นและผาสุก จากการใช้หลักการแบ่งปัน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเอง สังคมแบ่งปันได้เกิดขึ้นจริงแล้ว ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และจะเป็นต้นแบบในการสร้างสันติสุขในพื้นที่ให้เกิดความรักสามัคคีตลอดไป ด้วยความปรารถนาดีจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร